แสดงว่าน้ำมันมันเบิด
ทดสอบเชียงปั่นไฟ
น้ำมันมันเบิดแล้วมันตัด
ทดสอบเครื่องปั่นไฟครับเดนโยร้อยยี่สิบห้าเอสครับ
อันนี้น้ำมันกำลังใส่ได้เลย
อ๋อ
นี่
ดับดิ
น้ำมันมันเลียหน่อยแล้วมันตัดระบบ
อันนี้มีน้ำมันหมดแล้วปะเนี่ย
เนี่ยใส่ได้แล้วเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปตั้งหลายบาท เอาว่า
เมื่อนั้นเติมไปสามพันคุณว่า
สามพันเนาะ
เชียงนี่ดิงั้นจะพอ โอ้โหด
ผมมีควันหน่อยเนาะ
อืมโยกในนิดน้อย
โยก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 อยู่แต่ว่าผมมีควัน
<laughs> สั่นอยู่นิดน้อยเพราะว่ามันต้องสู้มันต้องสู้
เซนเซอร์มันเฮ็ดงานเซนเซอร์ เพราะหัว อืม มันน้ำมันมันหน่อยมันเฮ็ดงานไหม
เคียงกันเคียงที่ว่าหกสิบอยู่ใต้เห็นบ่เคียงนี่บ่ มันเคียงนี่บ่ที่ว่าหกสิบเทิร์นอยู่นะหลังบ้านนะ
แม่น
โอ้
จอดไว้ตั้งแต่จากชาติเดี๋ยวยังติดเที่ยงได้คือเขามันคือดีตัวพวกหมอแบบบ้านเขานี่
มันบ่หัวไฟบ่หัวเลย
บอกมันคือดีแท้เลยนะ ปกติถ้าหมอแบบบ้านเขาเนี่ยจอดไว้โดนไปนั่นบ่เลี้ย มันบ่
อันระบบนี้มันก็ต้องดีอันอย่างก็ ปอกแป๊กปอกเป๊กอย่างเขาบ่หัวนะ
แป๊กบ่แป๊กนี่เป็นหยังของเขาวางไว้ซื้อกับเบิด
เห็นบ่
หมอแบบบ้านเขา
อันนี้
ถ้าถ้าวางไว้เสียพอปีจังซี่
อันนี้หมอแบตนอกอีกนอกอีก
หมอแบบมาแต่ญี่ปุ่นหมอมามันก็
เป็นของไทยบ่ได้สั่นของไทยเป็นเหลวอีก อันนี้มันยังนะติดยังไว้นะ
ไม่รู้จะเขาปิดหยังวะ
ลองครับทดสอบครับทดสอบ จานใหญ่ทดสอบระบบครับ หมุนดิแล้วเนี่ย หมุนนะมันบ่มันสุดบ่ นี่มีอยู่ดิเดี๋ยวนี้ไม่ปะเนี่ยบ่มีดอกกันบ่
ว้ายผมรู้
ฟังเสียงเคียงว่าปานนั้น ปานเครื่องไม่อรมณ์เลย ก็ห้าพันชั่วโมงเนาะ
โตอยู่เรื่องรถน่ะผมเอามาเนี่ยสี่พันชั่วโมงเนี่ย
อันนั้นนะ โอ้ปิดปุ๊บเงียบปั๊บ
แต่ว่าประกันประกอบเบิ้ลกระเดียงย้ำเลย หน่อยว่าน่ะ
จัดหนักพอดอกว่า ตั้งคันเร่งดินะ ตั้งคันเร่งดิ
หมุนไปทั้งหมุนแล้ว
ลงเดี๋ยว
มันล็อกคันเร่งไว้เนาะผู้ไหนเป็นคนล็อกคันเร่ง บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเนี่ยไปก็ค่อย คันเร่งเดียว
อ๋อ มันหมุนไม่ได้ดิบ่นะ
ขึ้นเดี๋ยว เหนียวแท้
เดี๋ยวแน่นก็อยู่มันต้องหมุนไปพุ่น
อืม
เดี๋ยว
เอาเป็นอย่างน้อยลูกพี่ลูกน้อง
ล็อกมันล็อกกันแล้วล็อกคันเร่งไว้
ล็อกไว้อะ คือล็อกได้ล็อกตอนดับไปดิ
ยัก
มันจะไปหา
เมื่อหมุนตามเลยตอนเขาอันนั้นน่ะ
ต้องไปหาที่แตกอย่างหลายเคียงเลยเนี่ย
ตัวนี้ก็เลยหมุนไม่ได้หรอปะเนี่ย
งั้น
โอ้ เอามันมันคือหมุนทวนๆอยู่ มือเหมือนมือมันแน่นเด้อ
เป็นมือบ่มือพอดี
มือหัว
มันอ้าไปเรียบไปแล้วมัน
มือหัวรุนแรง ปุ๊บ มันก็ใหญ่ก็ปากจิ้มล็อกเนาะ
ยังไงก็ปาก
ขอมาขอมามีวะ โอ้มันหักแล้วอลูมิเนียมมา
ยังไงมัน
ขายตัวนี้อย่างเดียวเปิดทางไหนได้บ่มีเลย ตัวเมียทางไหนมีบ่ตัวเมีย ตัวเมียจากไหนเนี่ย บ่มีป่ะ ล็อกทางหน้าอย่างเดียว ไปแล้ว หมุนบ่ถึกทาง ถึกทางบ่
ต้องหมุนออกไปเองสิ ก็ต้องมันล็อกได้เลยต้องหมุนออกไปเองสิ เรื่องที่มันก็บรุษดู
ไปแล้วครับ
ได้คันนี้ยังไง
เงียบกิ๊บ เล่งที่พันห้าร้อยห้าสิบ
เอาปั้นไว้ฮะปั้นปั้นไว้ฮะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแล้ว
อ่า
เห็นป่ะ
มื้อนั้น พันห้าร้อย
เนี่ยเนี่ยเขาล็อกไว้
ห้าสิบ มืองานจะพอนะ
พันห้าร้อยเจ็ดสิบหน่อย
บ่มื้อนั้นนะพันห้าร้อยห้าสิบ
เนี่ย
มืองานจะพอ
ว่าอันรถแห่ไหม
รถแท้ นั่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
งั้นบอกอ่ะ พันห้าร้อยเจ็ดสิบมันได้หา
จะได้ที่ห้าสิบสองเฮิร์ตซ์เดียว
วิ่งดีเลย
เงียบกิ๊บ พอดีของเทอร์โบ มีคนมาสู้ขอดินะ มีคนมาสู้ขอแล้วดิ
โอ้ของบัก นั่นวะ
โอ้ที่
เขา
คนจองไว้อะ ว้าว
จะผุแน่อยู่
ไม่
ตัวนี้ผุอยู่แต่ว่าเคียงมันดีว่าเคียงมันชั่วโมงมันหน่อยก็เลยเอา
โอ้
มันมันบ่อน
มันก็บ่ซ้ำหลายปะ
งานงานบ่ใส่งานหนักปานใด
ก็บ่ซ้ำหลายปานนี้ดอกมันก็ธรรมดาละเนี่ย
มันเมืองหิมะเนาะมันก็ต้องเป็นจังซี่ล่ะ
อืม
เมืองหิมะ เนี่ย
เบิ่งเครื่อง
เขาไปซื้อเขาไปซื้อใส่ได้ปะสั่งเอาได้บ่
บ่มีสั่งเอาแล้วสั่งประเทศนอกมาเอาแล้ว
มันได้ได้ห้าปีพุ่นเด้
มันก็บ่ได้เสียภาษีหรือ
ไม่รู้เหมือนกันวะเขาก็ให้พวกตาโจนี่แหละเอามาพวกตาโจนี่แหละซื้อใส่ใส่อัน
เออ
ใส่ตู้มายัดตู้มาเนาะ
บอกเพิ่นซื้อมาซะแล้ว คันว่ามันได้โดนนะบ้านเฮานี่มันบอกว่าหนึ่งปีครึ่ง
อันนี้ห้าปี
คุ้มแล้ว บอกบ้านเฮานะครับว่าหนึ่งปีครึ่งมันคุ้มแล้ว พวกเจ้าจะไปใช้อะไรเยอะขนาดนั้น ร้านขายเบ็ดได้ไหนว่า
ไว้ซื้อนี่ดอกถ้าได้ห้าปีก็ซื้อมันมา สมมติว่าลูกละสามพันเนี่ย
เกินกัน อืม
ซื้อมาได้ห้าปีเนี่ยผมว่าดีกว่าซื้ออันนี้ลูกละสองพันห้าเด้ เห็นป่ะ
เมียนละเนาะเกินกันพันหนึ่งก็เป็นแต่เอาด้วยอันหนึ่งปีครึ่งอันหนึ่งห้าปีเนาะ ที่เปลี่ยนอย่างดุใช่แล้วนะ
ยังอยู่เนาะแบตเตอรี่เนาะ
โอ้
จะคิดเบิ่งว่าเครื่องเนี่ยบักแกงเก่าแบตเตอรี่มันไปเบิ่งก่อนนะมันพอพศสองพันเท่าใดนะ เบิ่งกันได้ตอนนี้บอก
แม่นบ่ดอกนะบอกบ่ดอกนะ
บอกนะซื้อมาพศเท่าใด ต้องหันมันที่บอกอยู่เด้
ตี ตีไปคือยังบ้านเฮาบ่ ตีไปคือยังบ้านเฮาบ่
ตีคือกัน
นี่เด้วันเดือนปีมันนะ
อืมนี่วานวางเดี๋ยวเราบัดที่ไหน
จากแล้วเด้ออีพอหกอหยังบ่
เปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนภาษา
มีบอกบ่
เขาก็ได้ออก
นี่เลยประมาณเลย
นี่นั่นน่ะ
ยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
แปดปีอะ
สองพันยี่สิบอ่ะพ่อใหญ่
แปดแปดปีอะ
จะว่ามันโดนว่ะเอาแต่แต่พร้อมเคียงอ่ะ อันนี้สองพันยี่สิบดิ
โอ้โห ยังไม่กิกอยู่เลยแปดแปดปีเนาะหัวขั้วบ่มีเป็นยางเป็นหยังเนาะ
เอา สองพันยี่สิบของเขายังติดเครื่องได้ทวนๆอยู่เหรอจะว่า
อาร์เค เอส Super เอาสั่งมา
สองพันยี่สิบที่สองพันยี่
ยี่แปดแล้วครับ
ที่เปลี่ยนหรือ
นั่นบ่
โมเมนต์สองพันยี่สิบห้าไปเลย
ยี่ห้าห้าปี
อ่ะก็ห้าปีคือผมว่าบ่ล่ะ
อืม
นั่นน่ะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบไทยนี่มองนี่นี่ขึ้นขีดเกียร์แล้วเนี่ย
ขึ้นเกียร์แล้ว
เออเออมันมันคือบ่ขึ้นวะอันนี้เป็นไงวะ
อันนี้บ่ขึ้นเกียร์บ่ขึ้นเกียร์เด้อ แม่นไว้เอาไว้โดนๆก็ขึ้นเกียร์บ้านเฮาอะ
อืมมีหมอมีหมอคู่หนึ่ง มันบักสิ่งมันสนมันสนมันนี่แหละแตกเป็นหมอดำนี่แหละหมอมาจากมากับเครื่องปั่นร้อยยี่สิบห้าร้อยล่ะ เก่าจนว่าเดี๋ยวให้บักให้บักเสียออกไป บักเสียออกไปชาร์จไฟก็ใส่ได้ทุกทุกมือนี่มึงดู
อืม
โอ้ยตัวสองหน่วยนั่นน่ะอ่าสองหน่วยน่ะ
อือ บัดของเขาเนี่ยเงินน้ำรถเนี่ยจะกี่ห้างอีกแล้วเนี่ย
อีห่างอีกแล้ว
ของไม่ของไม่อะ
ของไม่เนี่ยได้สองบ่เกินสองปีเนี่ยห้างเนี่ย
โอ
ไม่ได้เบิ่งนำกันเบิ่งอย่างคัดเดียว
้ ยังว่าปีครึ่งขั้นคุ้มแล้วมั้ง
ของเขาเนี่ยฮอดบ่ได้เบิ่งอีหยังเลยเนี่ย
มันเป็นแบตกึ่งแห้งจ้ะปะ
แม่นมันมีนำมันมีนำกันอยู่ข้างใน
แต่ว่านี่ถ้ามันเบิดอายุมันเราระวังเด้อ ตุ่มเลยนะ
หนูบ่ตุ้มหนู
ตุ่มเลยเด้อ แบตนี่แล้ว
บ่ระเบิดดอก
มันว่าระเบิด
ระเบิดแล้วผมเจอเด้อ
ว่ามันลิเธียมเนาะ
ฮะ เอาก็กึ่งนี่แหละกึ่งอันอย่างก็ แบตกึ่งนี่แหละปิกอัพดีแม็กนะ ไปดับเชียงปุ๊บ
ระเบิด
อยู่บ้านของกุดลมนะพอไปสตาร์ทตุ้ม อยู่ร้านเขาเลย แม่นอย่างอีกสนุกแบตระเบิดแล้วสนว่าไปเปิดเบิ่งวายเตรียมหน้ารถอาญาอยู่เนาะ
นี่ช็อตบู ตรงนี้นะช็อต
จากแล้วเอาหมอไม่ไปก็บ่เห็นระเบิดอีกด้วยล่ะ
นี่ไม่